Ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous.
One, two, one, two, three, uh.
Real nice.
วันนี้มาตกปลาหน้าดินครับ ตกปลาสร้อยนะครับ ตกปลาขาวปลาสร้อย นี่ครับฝนตกฝนตกอยู่นี่ นี่มืออาชีพนะครับนี่มืออาชีพ นะครับมานั่งบ้างตกปลาครับ กลับจากต่างจังหวัดเอ้ยกลับจากกรุงเทพมาต่างจังหวัดก็มาตกปลานี่นะครับโน่นโน่นปลา วิวธรรมชาติครับวิวธรรมชาติ วิวธรรมชาติครับ นี่ ที่ตกปลาของเรา นี่ครับโอ้วิวสวยวิวสวยวิวสวยครับ วิวสวยนี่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 ช่างมืออาชีพ มือเซียนเบ็ดมืออาชีพ ดูมันจะตอดไหม ขั้นนั้นตอดแค่นึงแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันนั่น ได้ดึงได้กัด ยังไม่กัดยังไม่กัด นี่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  โอ้โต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 เอาแล้ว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  แล้วแล้วแล้วอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม มาดูซิอยู่ไหม ไหนดึงมาซิอยู่หรือเปล่า อยู่ไหม ว้าว เอาไม่อยู่เหรอ ว้าย ทำไมไม่อยู่ นี่ครับ วันว่างๆนะครับผม ตกปลาคือกระเราแล้วล่ะครับอืม ผู้คนเต้นรถแห่กับมีมันเต้นอยู่ในบ้านมันแห่ มันป้าป้าเขา วัดเนาะอ่าเขามาตกปลาเอา ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศกันดีดีแล้วครับ อืม บรรยากาศดีมากเลยครับ เอา โยนลงไป โยนลงไปโยนลงไปโอ้โหโอ้โห เซียนเบ็ดเซียนเบ็ด ไป โอ้ไปนู่นเลย มันข้ามกันแล้ว เอาเบ็ดไว้ทั้งพุทธ อืม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะกดติดตามนะครับผม